ครับผม สบายแล้ว นะ ก็ ทุกคนสบายดีไหมครับ นะฮะ ก็ตอนนี้ก็ เดอะสตาร์8มาแล้วใช่ไหมฮะ ไหนใครดูเดอะสตาร์8บ้างขอเสียงหน่อยครับ แสดงว่าไม่ค่อยดูใช่ไหมเนี่ย ดูแต่เดอะสตาร์6อะดิ เดอะสตาร์6น่ารักอะดิ นะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากน้องๆด้วยนะครับกับเดอะสตาร์รุ่นที่8นะครับเพราะว่ารุ่นน้องเนี่ยความสามารถหลากหลายมากตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ3คนแล้ว3คนสุดท้ายจากเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวนะครับผมก็กำลัง แข่งขันกันอย่าง เชฟพี่โดม ปกรณ์ลำเหรอครับ พี่โดมนะครับมีพี่โดมมีพี่ฮั่นแล้วก็มีพี่แกงส้มนะครับ ส่วนพี่แคนนั้นไปแล้ว นะฮะ อะไรนะ อันนั้นรู้อยู่แล้วค่ะ นะครับแล้วก็สำหรับใครที่เชียร์พี่กันนะฮะก็อย่าลืมนะครับเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับผมเพลงแรกเมื่อสักครู่นี้ชื่อเพลงว่าพิมพ์ไว้ในใจนะครับผมใครที่อยากจะดาวน์โหลดเป็นเสียงรอสายนะฮะ ดอกจัน1 2 3 2 3 1 0นะครับผม ฮะ โทรออกด้วยจ้ะ นะครับ ก็ จะบอกว่า ทุกวันนี้มีความสุขมากนะครับผมตลอด2ปีกว่าที่ผ่านมาที่กันได้มีโอกาสทำงานในวงการ บันเทิงนี้นะครับได้มีโอกาสร้องเพลงเป็นนักร้องได้มีโอกาสเป็น พระเอกละครเวทีนะครับผมแล้วก็ได้เล่นละครทีวีด้วยนะครับก็รู้สึกว่าดีใจที่แฟนๆทุกคนยังติดตามผลงานกันอยู่นะครับผม ก็วันนี้กันมีเพลงอีกเพลงหนึ่งครับที่เป็นเพลงที่ไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนเลยนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะร้องถูกหรือเปล่าด้วยเพราะว่า <laughs> เราเล่นเราเพิ่งแกะมาเมื่อคืนนี้นะเพราะเป็นเพลงที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ความหมายดีมากฮะเพลงนี้จริงๆเป็นเพลงที่ต้องร้องคู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ว่าวันนี้เราไม่มีผู้หญิงนะก็รอไปก่อนแล้วกัน เพลงนี้ชื่อเพลงว่า งานเต้นรำในคืนพระจันทร์เต็มดวงนะครับ เพราะมากๆลองฟังดู ขอเสียงหน่อยครับผม น่ารักที่สุด ในคืนที่เราจ้องมองตาสบกันเมื่อฉันนั้นรู้สึก ส่วนลึกข้างในหัวใจของฉันมันเปลี่ยนไป ไม่เป็นดังเช่นเคย เธอยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ไกลจากฉัน เท่าไหร แต่ใจกลับไกลเหมือนเราไม่เคยไกลกัน เพราะในคืนเต้นรำจันทร์เต็มดวงคนรายล้อมเรา ตราบนั้นราตรีกันยังคงยังเงียบเหงา ไม่เป็นดังเช่นเคย ฉันยืนอยู่ตรงนี้ แม้มีผู้คนและล้อมนับพัน ใช่ไหมเพราะฉันไม่คิดมองใครอื่นเลย โอ้ ในคืนแสงจันทร์ส่อง ลิบตาดวงดาวกลายเป็นดวงตา นางฟ้า จ้องมองเป็นพยานในยามราตรีบรรเลงคำรามเพลง ฉันขอมือเธอเป็นรำกับฉันคืนนี้ และช่วงชีวิตของฉันจะมีจะเป็นอย่างไรก็ตามแต่ฉันรอเพื่อพบเธอ และช่วงเวลาที่เหลือของฉันจะมีเท่าไรเท่าไร แต่ฉันจะคงจะรักโอ้รักเพียงแค่เธอ ใน คืนแส่อง เรื่องลิบตาดวงดาราดังดวงตา นา จ้อง มองเป็นพยานในยามราตรีบรรเลงสถาน ฉันขอมือเธอ เต้นรำกับฉันคืนนี้ เพราะฉันรักเธอ หมดใจของฉัน ที่ ขอบคุณครับ นะฮะ อาจจะไม่เคยได้ฟังกันใช่ไหมครับเงียบกันเลย